ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไล่มองคือเก่าพี่น้อง หาอยากหากิน น้ำก็แห้งอยู่มื้อนี้ก็ได้แห้งหลายเติบ มามื้อนี้ก็โอ้ลมพี่น้อง ลมจากแห้งอยู่จักหน่อยอยู่มื้อนี้ก็ได้ มาลุ้นพี่น้องมื้อนี้เป็นแน่นี่ ปิดตาได้กินแรงอยู่บ่มื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นเบิ่ง สิผู้แลสิยับลงไปทางใต้พุ่นละจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำสีเลิกๆจักหน่อยเบิ่งก่อนมื้อนี้ มันสิเป็นแนใด มื้อนี้เอา กระติกมาเด้พี่น้องเอ้ยกระติกน้ำแข็งใส่น้ำแข็งมาจักหน่อยพี่น้อง เนี่ย ใส่น้ำแข็งมาหน่อยนึง เพราะว่ามันอันนั้นพี่น้อง อากาศมันร้อนแล้ว การร้อนแล้วต้องมีน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยคันเอาปลาใส่เฮือนี่หวาย บ่ได้ดอกพี่น้องบ่เกินชั่วโมง อย่างหึง <laughs> เดี๋ยวนี้ เน่าโลดแหละ เอาจังใดก็ไปรุ่นพี่น้องเอ้ย พอได้กินแรงก็เอามื้อนี้ ต่างมาเล่นน้ำไหนมื้อนี้ได มันอากาศมันร้อนเด้ มาเล่นน้ำมื้อนี้ มา ปอมน้ำอยู่ จัง รู้ว่ามองอยู่มองใด โอ้ลมขนาด จริง โอ้ เอาปากเอก โอ้ แม่นหยังเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ยในมองขาดเลย ปลาซ็อกเกอร์นี่ เอ้าบอก นะ ตัวนั้นบ่เนาะมาถึงเนาะปล่อยเมื่อกี้นี่บ่ ไอ้ ปลาคูลามมานี่ นั่น ปลาคูลามปลาหัวแข็ง ปลาสร้อยพี่น้อง นี่ปลาคูลาม อันนี้ปลาสร้อยปลาหัวแข็งอันนี้ นั่น พี่ปลากุลาม ตัวนี้ พี่ปลากุลาม ลาม ได้การลุ่น การได้การกุระ กุลาบ นี่ปลา เก่งอันนี้ มีปลาเก่ง อย่างอันนี้ ปลาอย่างอันนี้เอาไม้ก่อน กดไม้ก่อน โอ้ปลาจุก ปลาจุกปลาจุกน้อย ดิปลาจุกพี่น้อง นี่ กุลามบัดนี่ นี่ปลากุลาม นี่ปลากุลามพี่น้อง เรื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ปลากุลามมัน ปลาเก้ง ปลาอีไทยบาทนี่ ปลาอีไทย เก่ง ปลาเก้ง พี่น้อง ปลานางจะมันมาอยู่ฝั่งพี่ นั่น โอ้โห ปลานางพี่น้องเอ้ย นั่น เอา โอ้ตัวบักใหญ่เลย พี่น้องปลานางพี่นะ เอา เอ๊ะ พี่น้อง โอ้กองไม้น้ำอันนี้ปลาโจกนี่ ปลาโจกอันนี้พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ อันนี้ปลาจังนี่ปลาคุลาม โอ้ นั่น กุลาม กุลาม ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ขึ้นอยู่เนาะ นั่นเอ้ย การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ มีปลาคุลามมานี่ ปลาคุลามแม่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย พูดอะ อ๋อไม้ขึ้นมานำได้พี่น้องเอ้ย สงสัยอยู่ มอง ขาแป๊ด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 อยู่ กดไม้ก่อน โอ้ ปลาก่อนปะนี่ ปลาคูลาม ดิ ปลาคูลามอันนี้ก็ได้ ดิ ปลาคูลาม ไม่ โอ้หนาม ปลาเก่งอันนี้ มีไม้ขึ้นมานำบ่ นี่หลีได้นี่ หากบิน จักมันยังตัวยัง <laughs> ปลาคูลามมันนี่ กี้กี้ ปลาเก่งนี่พี่น้องเอ้ย ดิ เอา ดิ พออยู่ ได้ อีกแล้ว นี่ปลายังนี่ กุลาม ปลานางพี่น้อง อีกแล้ว ปลานางอีกแล้ว น่าน เอาทางใดละบาทนี่ <laughs> เอาทางใดละบาท สองตา มันพันครับโฟด งาน ปลานาง ปลานางพี่น้อง นี่ปลากา เก่ง เอา เก่งปลาเก่ง เก่ง โอ้ ปลากา โอ้ พันเท่าไหร่ กา กา นี่ปลาเก่ง นี่หินอันนี้ เฮ้ยหิน เอาหินออกก่อน นี่ปลาเก้งอันนี้ ในการ ไปพี่น้องมาเมื่อพี่น้องบานนี้ ยังเว้นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่กำเมื่อ ลมพี่น้องเอ้ย ลมแห้งมือนี่ ป่าพอได้กินแล้วลดเมื่อนะพี่น้อง พออยากพอกินเลยแหละป่าก็ได้ โอ้ลมคักมือนี่ แต่ก็แดดได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เด้ป่าก็ได้ ใครอยู่ได้พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ดิ ป่าก็ได้ ได้หลายเติบอยู่ได้ นี่ได้ใส่กระติกพี่น้องเอ้ย <laughs> มันฮ้อนช่วงนี้ ต้องมีน้ำแข็งน้ำจักหน่อย ดิปลานาง ปลานางก็มีปลาขาวอีไทยคูลามพี่น้องเอ้ยปลาแบบเก่าหั่นแหละพี่น้องแบบเคยได้หั่นละปลาก็ได้ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ